อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะไอเต้า
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ที่ช่อง SILLRY กับเชลลี่แล้วนะคะทุกคนก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเชลลี่จะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมสายฟรีนะคะ ก็ตอนนี้นะทุกคนสามารถไปแลกรับท่าว่ายนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนได้แล้วนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะโทเค็นที่เราสะสมมานะคะ ทุกคนสามารถไปแลกเป็นปืนได้แล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากได้ปืน ก็สามารถแลกเป็นผลึกคริสตัลเอาไว้แลกชุดสวยๆได้เลยนะคะ นี่นะคะผลึกคริสตัลนะคะ ใช้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวอยู่ในหน้าผลึกคริสตัลผลึกคริสตัลอันนี้ อันนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็ถ้าได้มาหนึ่งนะก็เลือกได้ชุดหนึ่งนะคะทุกคนก็มีชุดสวยๆเราแลกกันเยอะเลยนะทุกคนนะ ก็อย่าลืมไปรับของฟรีกันนะ แล้วก็มีเป็นของพรุ่งนี้ด้วยนะคะพรุ่งนี้วันที่สิบแปดนะคะ ก็ยังสามารถแลก skin ปืนได้อยู่นะคะ ทุกคนก็ถ้าใครอยากได้ skin ปืน แล้วก็ถ้าว่ายแบบสวยๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้าเกมแล้วก็ไปรับของฟรีกันเลยนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะ